แซ่บเกิน แต้วณฐพร อวดภาพเซ็ตล่าสุดทำไอจีลุกเป็นไฟ สำหรับนางเอกสาวอย่างแต้วณฐพรทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าแต้วนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน มีผลงานสร้างชื่อมากมาย อีกทั้งอย่างมากไปด้วยความสามารถอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นนางเอกที่สวยและแซ่บมากๆ ไม่ว่าจะออกมาเผยลุคไหนๆก็ทำเอาใจละลายได้ตลอด อย่างล่าสุดแต้วก็ได้ออกมาเผยภาพเซตของตัวเอง ที่มาพร้อมกับชุดโนบราแซ่บๆ อวดอึมทะลัก โดยแต้วโพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่า Growth is painful. Change is also painful, but nothing is as painful as staying stuck somewhere you don't belong. #แต้ว Calendar Set 2024 ท่อนบนก็แซบแบบตะโกนเลย ส่วนท่อนล่างก็เก๋เวอร์ เป็นกระโปรงยาว รองเท้าดอกไม้ชิคๆ คนบันเทิงและแฟนคลับ อดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่า ที่สุด ดีงามมากคุณแม่ จึง หู ว้าวมาก สวยแซบอะไรเบอร์นี้ สวยสุดยอดอลังการมากๆค่ะ ซึ่งนี่ก็คือภาพส่วนหนึ่งที่แต้วตั้งใจถ่าย เพื่อลงในปฏิทิน แต้ว Calendar Set 2024 ในเซตประกอบด้วย ปฏิทินขนาด 7x10 นิ้ว มินิโปสเตอร์ขนาด A3 photocard random 2 ใบจาก 4 แบบ มีการเปิดรับออเดอร์ไปก่อนหน้านี้แล้ว แถมผู้ที่ลงทะเบียนพร้อมโอนเงิน100คนแรก จะได้รับปฏิทินพร้อมด้วยลายเซ็นแต้ว บอกเลยว่าถ้าใครได้ไปคุ้มแน่นอน